สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหิวเข่าวบ่นี่ โอ้ยหิวเข่าวหิวเข่าวมาขายได้เช้าเลยเพราะว่าสิบโมงเช้า สวัสดีแม่ค้าคนงามนะครับพ่อค้ารูปหล่อของเราด้วยนะครับ ร้านดักเรามาอีกแล้ว กำลังมกหน่อไม้พอดีพ่อแม่พี่น้องกำลังหอนๆเลยนี่ มกละยี่สิบบาทนะครับบ่เอาใบตอง สิบห้าบาท หนึ่งปลาคือเก่านะกำลังหอนๆเลยนี่ อันนี้หนึ่งไม่ไหม้นะครับหนึ่งตั้งแต่วันพฤหัสนะครับใหม่ๆเลย นี่แก้วบองนะครับ ยี่สิบบาทเป็นตาแสบนะแบบนี้กระปุกแบบนี้ หอยมาแล้วหอยหอยหอยจูบถุงละยี่สิบห้าบาท ต้มหมูนะครับปลาทูโอ้หลายอย่างขนาด โอ้ก็เล่าของมาว่างแล้ว หมูทอด ปลาสมพัก นี่นะบางลากินข้าวกินสมพักก็ข้าวเจ้าเนี่ยเนี่ย ตามที่จริงไม่ได้กินนะครับ ที่ที่ออกข้างหลังนะครับทายถ้ำดามาคือ โอ้มีปลาทูปลาทูเป็นได้กินเนาะพ่อแม่พี่น้อง แคบหมูปลาทูจักบาทนี่ส่งเครื่อง
ทูด สี่สิบบาท
อ๋อนี่สี่สิบบาทได้สองตัวนะครับ กอดกันอุ่มปุ่ม อ๋อแกงเห็ด เห็ดนางรมใส่หน่อไม้เป็นตาแซ่บเลยพ่อแม่พี่น้อง
ธรรมดา
ครับสหมูนะครับโอ้พ่อค้ากำลังตึงถังตึงปังตึงปัง ชั่วโมงเร่งรีบเอาเร่งมือเร่งมือเข้านะครับผู้สาวกับเข้า อยากกินตำปลาพ่อแม่พี่น้องบ่มีเงินเส้นไว้ ตำโซ่เนี่ยตำปลาเผ็ดๆใส่หอยดองน้อยหนึ่ง
กับป้าปะ
เอาธรรมดาเด้อ บ่มีเงินใจ เข้าสู่ช่วงโควิดนะครับยุคข้าวยากหมากแพง รวยแต่แม่ค้ารวยเอารวยเอาดูข้อมือดิ เอาย่างนี้ใส่แบบนี้ เรามาดูวัตถุดิบในการทำนะครับมีกุ้งแห้ง <laughs> ลองโปงชิมกุ้งแห้ง ยังนี่คือว่าบาง กุ้งแห้งพะนะ แล้วก็มีหนังยางนะครับ
เอาเอาค้อนด้านหลังมาทุบเล็บสักที
โอ้ย หนังยางนี้ใส่เข้าไปด้วยนะครับกรุบกรอบกรุบกรอบอร่อยมากเลยเหนียวเหนียวนิดนึง
มีคนเบิ่งไป มันเต้นหรอปะ
ก็ได้ไล่สวนเนี่ยทิม โอ้ยที่ข้านไล่ แล้วก็มีผักกองมันผ่านกฎแล้วนี่
คือว่าอะไร ฮะ ฮะ
มันผ่านกฎยูทูบแล้ว นี่ขายยาลงแล้ว
เนี่ย
เก็บได้มือละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เหรียญ
ไปจักบาทไปจักบาท
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหรียญก็สิประมาณ ห้าบาทมั้ง
เนี่ย แข็งดีเนาะ
บ่ดีดอก มันต้องคลิปดาราปังๆหุ่นนะเจ้าอย่ามัดคัดข่อยไหลได้นี่ก็ได้ข่อยกำลังรีวิวให้อยู่นี่
ราคาบาท
ก็มีพริกแห้งที่ตำไว้นะครับตำไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับคุณพริกแก๊บแพนด้าก็มาถ่าย ตำปลาใส่อย่างแน่เนาะมัน พ่อค้ารูปหล่อน้ำไม่อาบนะครับ <laughs> ล่างแต่หนาวรูปรูปหนาวเยี่ยวท่าผมไปซื้อ
มีเมียไปเที่ยวมา
<laughs> เอาไหนบอกว่าโสด โสดเฉพาะอยู่ร้านคาราโอเกะนะฮะ ออกไปเฮ็ดอีหยังอยู่ตำปลา
ไม่ดัง
เอาโมมีบักกอกดีไหมค่ะ
ดังบ้างไม่ดังบ้าง
อันนี้บักเขียคืนเอาไว้ตำตำกล้วย อันนี้กับบักนาวบักเขือเทศ มีกระเทียม อ่าได้เวลาแล้วก็เล็ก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 โทรศัพท์เนี่ยไม่ผมใส่ใส่น้อยหนึ่งใส่แต่น้ำมันหน่อย
ไม่ห้อยดอกปะ
ข้าวปุ้นก็ใส่น้อยเดียว ต้องสิดูดน้ำด้วย กระปูนะครับ นี่ปูดองปูทะเลบอกเขาเป็นปูอย่างวะปูเข้ม ใส่หอยดองนะครับตำป่าต้องใส่หอยดอง พอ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  กูว่าท่านใส่อยู่ไหมครับวะ
ซิมปะ
โบซิมแซ่บแล้ว คลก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  ไม่น่าเชื่อเสร็จแล้วนะครับยี่สิบบาท เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องหาหน้าที่แล้วนะไปกินตำปลาตำดงตำซั่วน้ำกัน แก้ไขหายไข่นะครับมาเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี บักหลาทั้งหลายแดกไม่เอ่ยชื่อนะครับเอ่ยไม่หมด เยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้งสายดันสายถีบ สายถีบยิ่งเยอะนะครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านติดตามรับชมรับฟังฝากอุดหนุน ร้านดักลาวด้วยถนนพูนผลนะครับแม่ค้าอาบน้ำมาใหม่ๆหน้าตาผ่องใสมากเลยนะครับ สงสัยสิฟันดี สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ ล่าไปด้วยตำ ตำปลา
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทนะครับ ตำปลาเป็นแซ่บเอาไปหน่อยไปบ่กินให้เจ้าเบิ้งเด้อไปอาย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ